ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราพาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมา เที่ยวงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นานาชาติครั้งที่2นะคะ งานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติก็จะมีกลุ่มผ้าไหมนะคะ ผ้าแซว เรื่องชื่อของชาวสุรินทร์นะคะ จัดไว้ นิทรรศการไว้ในงานอย่างมากมายมีกลุ่มผ้าไหม มาจากหลายพื้นที่เลยนะคะ และ ร้านค้าต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าไหมมาจากอำเภอจอมพระนะคะ จัดบูธนะคะ มุมถ่ายรูปนะคะ ของงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาตินะคะ แล้วมีข้าวโพดคลุกเนยนะคะ อาหารก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากเนื้อโคขุนวากิวจังหวัดสุรินทร์นะคะ บรรยากาศงาน มุมผ้าไหม ค่ะเป็น ลายอัตลักษณ์ ของจังหวัดสุรินทร์พระโฮนพระอันปรมนะคะ นี่ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ้าไหมลายสุรินทร์โบราณนะคะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ้าลายสุรินทร์โบราณ ผ้าอัตลักษณ์ลายสุรินทร์โบราณนะคะ ผ้าโฮน พระอันปรม อันลุนซีน สาคู โกนกระเอ็ด นะคะ รวมทั้ง ผ้าย้อมด้วยสีมูลช้าง
สีมูลช้าง ค่ะผืนละ890ค่ะ
890 บาทสวยมาก
ใช่ค่ะสวยมากเลยนะคะ
สีมูลช้างนะคะเพื่อน
ใช่ค่ะเป็นผ้าพันคอค่ะนะคะ ใครที่สนใจ pre-order นะคะ หมู่บ้านโคกไทรงามนะคะอำเภอสังขะนะคะ อยู่บูธตรงนู้นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผืนละ900นะคะเพื่อน
890
สวยงามจริงๆเลยนะคะ อันนี้ลายระเบ้อ ภาษาเขมรหมายถึงเปิด ใช้เรียกลวดลายที่เกิดจากการใช้เทคนิคการทอผ้าโดยใช้ตะกอ ตั้งแต่ 4 ถึง 12 ตะกอในการดึงเส้นไหมยืน ให้เปิดขึ้นเป็นช่องขึ้นสลับกันเพื่อเป็นช่องให้สอดกระสวยบรรจุหลอดได้พุ่งเข้าไปที่ปลายลายด้วยการเหยียบตะขอขึ้นลงด้วย ครั้งละ2ตะกอพร้อมกับเมื่อทอไปเรื่อยๆจะเกิดเป็นลายนูนขึ้นมาจากเนื้อผ้าเส้นไหมที่เป็นเส้นยืนและเส้นพุ่งจะใช้เส้นไหมสีเดียวกันนะคะลายระเบิกนะคะ อ๋อสวยงามนะเพื่อน นี่คือบรรยากาศในงานนะคะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่2บูธงานหน่วยงานร้านค้าต่างๆนะคะ จัด ให้ ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะในวันนี้นะคะ ผ้าไหม ที่นำมาจัดในงานส่วนมากจะเป็นผ้าไหมอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น เป็นผ้าไหมหายากนั่นเองนะคะเพื่อนๆสี นำมา จัด และเสนอในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศในหน้างานกัน ยาวไปเลยนะคะสี่นะคะ นี่ก็ มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะก็นักศึกษาม.ราชภัฏสุรินทร์นะคะ ตรงถ่ายรูปแล้วก็ ข้างหน้าเราก็จะเป็น เวที ช้างนะคะเวทีใหญ่นะคะก็จะมีการแสดงของ โรงเรียนนานาชาตินะคะ ข้างนอกก็จะเป็นร้านค้านะคะ ให้บริการอาหาร เสื้อผ้ากระเป๋าหลายอย่างมากมายเลยนะคะ เสียงดังมากนะคะสี่เราก็บรรยายให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน นะคะ ชมบรรยากาศกันยาวไปเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC ฝั่งนี้ก็จะมี ร้านค้ามี มวยนะคะของเด็กๆนะคะ ร้านค้าจัด เรียงรายกันเลยนะคะ อยู่ ด้านนอกนะคะ ของกิน หลายอย่างมากมายเลยนะคะเพื่อนๆสี แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็น ลานจอดรถนะคะ นะคะลานจอดรถอยู่ข้างนอกนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็เอารถมาจอดไว้ฝั่งนี้แล้วก็เดินเข้า ชมในงานนะคะ นี่คือบรรยากาศงานแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่2นะคะ ก็เก็บบรรยากาศ รอบๆงานมาให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมาชม งาน เทศกาลแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่2ที่สวนใหม่เฉลิมพระเกียรติ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้ความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ